เริ่ม อรหังนะพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ค่ะ กลับกลับได้ปะ อือฮึ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ อือฮึ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทัง
สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ อัปปามาโนพุทโธ อัปปามาโนธัมโม อัปปามาโนสังโฆ พุทโธ
เมนา
โถธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธา
เทวม
มนุสสานังพุทโธภควาติ
สวาก
ขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
อุชุป
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริส
ปุคลา
เอ
สะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ พุทโธติโรกติโปจานังธัมโมติโรกติโปจานัง สังโฆติโรกติโปจานัง มติโลมาโล
จาอัปปะ
อปติโลมาโลจามาอิกะวิติติ
วิติติ
วิกะอิ อิระชาคะ
ตะ
ตะสา ติหังจโตโรตินัง
ปิ
สัมปะโลปุสสะ อืมก็หมดละ
พุทโสมนะกะริถาโท
พระ
พระสัม
สัมวิสาเทภะคะ
พุท
พันธุธรรมวาคะวาโทโนอะมะมะวาอวิชุนุสาร
สานุ
สติ สุกิติมาสุภาจาโร สุสีลวาสุปากโต ยสสิมาวาเจติโร เกสะโลวาอสัมพิโต
มาโขวิส
มาโขวิถาสิโนมากุ ปิยาวาเย ปิเยสวาหุงหูอุทิอา พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ
วิระ
หายโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ
มานีมามะ
พุทธัสสะสวาโหม วิระทาโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม
วิระ
ทาโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม วิระทาโย วิระโคนายัง วิระทาสี วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม
วิ
วิระทาโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม วิระทาโย วิระโคนายัง วิระ
เกือบบินขึ้น